โรคร้ายเปลี่ยนชีวิต พีสะเดิดเปิดใจหมดเปลือก เรื่องราวของนักร้องลูกทุ่งชื่อดังพีสะเดิดกลายเป็นที่พูดถึงอย่างมากในโลกออนไลน์ หลังจากเขาออกมาเปิดใจเล่าประสบการณ์ชีวิตที่ไม่เคยบอกใครมาก่อน ว่าตนเองเคยป่วยเป็นมะเร็งเต้านม โรคร้ายที่พบได้ยากยิ่งในผู้ชาย และอยู่กับมันมาเกือบ ยี่สิบ ปีเต็มค่ะ พีเล่าว่าช่วงแรกที่ตรวจพบโรค เขารู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน ความตกใจและความกลัวถาโถมเข้ามาพร้อมกัน เพราะในความคิดของใครหลายคน มะเร็งเต้านมมักเกิดกับผู้หญิงมากกว่า การที่ผู้ชายอย่างเขาต้องเจอกับโรคนี้ เป็นสิ่งที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยค่ะ ผลตรวจในตอนนั้นยืนยันชัดเจน และตัวเลขค่ามะเร็งสูงมากจนแพทย์แนะนำให้เข้ารับการรักษาอย่างเร่งด่วน อย่างไรก็ตาม พีตัดสินใจไม่เดินตามวิธีรักษาแบบดั้งเดิมทั้งหมด เขาเลือกที่จะผสมผสานการดูแลสุขภาพกายและใจด้วยวิธีของตนเอง หนึ่งในจุดเปลี่ยนสำคัญคือการได้พูดคุยกับพระสายป่า ซึ่งให้ข้อคิดสั้นๆ แต่ลึกซึ้งว่า อย่ากลัวความตาย คำสอนนี้ทำให้เขามองโรคนี้ในมุมใหม่ ไม่ใช่ศัตรูที่ต้องทำลาย แต่เป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้และอยู่ร่วมกันให้ได้ค่ะ พีเริ่มปรับวิถีชีวิตครั้งใหญ่ หักดิบ เลิกเหล้าเลิกบุหรี่ทันที หันมากินอาหารที่สะอาด ลดเนื้อสัตว์ หันไปเน้นผักผลไม้และอาหารที่ไม่ผ่านกระบวนการมากเกินไป รวมถึงให้เวลากับการภาวนา ฝึกจิตใจให้สงบ ซึ่งทั้งหมดนี้ไม่ได้ทำให้เขาหายขาดในทันที แต่ช่วยให้ร่างกายค่อยๆฟื้นตัว และกำลังใจกลับมาเต็มร้อยค่ะ ตลอดระยะเวลาหลายปี พีตรวจร่างกายเป็นประจำ แม้จะไม่ได้กินยาตามที่แพทย์สั่งทุกครั้ง แต่เขาไม่เคยละเลยการตรวจติดตาม ผลลัพธ์ที่ออกมาน่าประทับใจมาก เพราะค่ามะเร็งที่เคยสูงถึงหลักร้อย ค่อยๆ ลดลงอย่างต่อเนื่อง จนล่าสุดเหลือเพียงศูนย์ เป็นสัญญาณว่าร่างกายของเขาสามารถควบคุมโรคนี้ได้แล้วค่ะ สิ่งที่ทำให้เรื่องราวของพีสะเดิดน่าสนใจ ไม่ใช่เพียงแค่การเอาชนะโรคร้าย แต่คือทัศนคติที่เขามีต่อชีวิต เขาไม่ได้มองว่ามะเร็งเป็นจุดจบ แต่กลับมองว่าเป็นครูที่มาสอนให้เขารู้จักใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่ามากขึ้น เขาเล่าว่าทุกวันนี้เขารู้สึกขอบคุณโรคนี้ด้วยซ้ำ เพราะมันทำให้เขารักตัวเองมากขึ้น ใส่ใจคนรอบข้างมากขึ้น และใช้เวลาที่เหลืออยู่กับสิ่งที่มีความหมายจริงๆค่ะ นอกจากนี้ พียังฝากข้อคิดถึงคนที่กำลังเผชิญโรคภัยว่า ไม่ควรยอมแพ้ต่อความกลัว การดูแลใจให้สงบสำคัญไม่แพ้การรักษาทางการแพทย์ เขาย้ำว่าการมีครอบครัว เพื่อน และคนที่รักอยู่ข้างๆ จะช่วยให้เราผ่านช่วงเวลายากลำบากไปได้ง่ายขึ้นค่ะ เรื่องราวของพีสะเดิดไม่ได้เป็นเพียงแรงบันดาลใจให้กับคนที่ป่วยเป็นมะเร็งเท่านั้น แต่ยังเป็นบทเรียนสำหรับทุกคนว่า สุขภาพเป็นสิ่งที่เราควรใส่ใจตั้งแต่วันนี้ ไม่ใช่รอให้เกิดปัญหาแล้วค่อยมาดูแล พีพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า การปรับวิถีชีวิตอย่างจริงจัง สามารถเปลี่ยนเส้นทางชีวิตจากความสิ้นหวัง ไปสู่ความหวังและความสุขได้จริงค่ะ สุดท้ายพีบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งเป้าว่าจะต้องอยู่ถึงกี่ปี แต่จะใช้ทุกวันให้คุ้มค่าที่สุด ทำในสิ่งที่รัก ร้องเพลงให้แฟนๆฟังต่อไป และใช้ชีวิตอย่างมีสติในทุกลมหายใจ เรื่องราวของเขาจึงไม่ใช่แค่ข่าวบันเทิง แต่เป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนที่กำลังต่อสู้กับปัญหาในชีวิต ว่าความหวังและความเข้มแข็งนั้น เริ่มต้นจากใจของเราเองค่ะ